เราเชื่อว่าแต่ละคนมีประสบการณ์การทำงานที่แตกต่างกัน เครื่องมือที่คอย support คุณในทุกๆช่วงการทำงาน เครื่องมือที่ทำให้คุณทำงานได้อย่างปลอดภัย และเครื่องมือที่สร้างผลงานชิ้นโปรดให้กับคุณ WORKPRO พร้อมเป็นทุกอย่างให้คุณ เราคือแบรนด์เครื่องมือช่างสัญชาติอเมริกา ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในยุโรปและอเมริกา เพราะเราเชื่อว่าคุณภาพที่เหนือกว่าคือความมั่นใจ พร้อมเป็นเครื่องมือที่นิยามการทำงานในแบบของคุณ Not just professional.